ปากก่อน
ไม่หนาวเหรอ
กินข้าวเด้อจ้าเด้อกินข้าวกันเด้อ
ห่วย
ข้าวกับแกงเผือกเด้อจ้าเด้อย่างแซ่บ
อืมกินอยู่สิแล้วบ่แห้ง
ฮะ เผือกข้าวเดียวกับสี่นาทีแล้ว กินข้าวจ้ากินข้าว แกงเผือก เปิ้งเผือกกับปลาทู ย่างแซ่บๆเลย ตอนเผือกกันตอนเผือก ที่กินข้าวเด้อ ไม่ได้กินข้าวแกงเผือกนี่โอ้ยแซ่บอิ่ม
เอาเอาออกเอาออก
อืมกระเพิ่มเดี๋ยวจะไปไหนไปทางไหนไป มากวน
เดี๋ยวกับเขาไป
อืม แม่ไม่กินเลยหรอกไป ทอดปูเปล่า
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดี
ไหนว่าหาหมอ
ก็โอ้ยมันจะหานานอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืม นั่นแหละส้มตำก็ไว้ให้คนละตัว
อืมน้องหอมแบ่งมาให้คนละตัว
กุ้งคนละตัว ป้าก็กินข้าวกับแกงเผือก
แค่นั้นจริงๆ
ยังอะไร อร่อย
เดี๋ยวแม่จะทอดปลาให้
มีอยู่ตังค์มีอยู่ตังค์
เขาว่าแกงเผือกไหม
อ่ะลืมฟันยังไง ใส่ฟันปลอม
รื้อฟันยังไง
จริงไหม
ก็แม่บอกแล้วเดี๋ยวอานางก็ได้ใส่ฟันปลอมเหมือนป้ามานั่นแหละ
อ้วนขึ้นไปทำอะไร หืม
อ้าวย่ามาใส่ฟันปลอมเหรอ
หมด
หืมนึกว่าขึ้นทำอะไร ลงมา
ถ้าฟันไม่ดีน่ะเวลาอายุยี่สิบสามสิบไปมันจะคอยผุทีละเล่มทีละเล่ม
ใช่
มันก็จะเหลือ
ไข่เต่าใครวะ
ไข่เต่าไอ้หอมมามา
มานี่เลยลงมา
เวลา
ขึ้นไปไหน
ผู้หญิงเวลาท้องมันก็ลูกก็จะกิน
ข่าวร้าย ไอ้ฟูฟูบ้านโน้นโดนหมาขย้ำแล้ว
รู้
น้องใครแม่ใคร
หมาบุ้ง
ฟูฟูไหน
อืม
ก็ไอ้แม่ไอ้ ฮาร่านี่
ฉันรู้
ฮาร่า
สิ
หมู่บ้านมันยังเสียงกัดอยู่ข้างห้อง
ชื่อแมวก็เป็นแมว
อุ้ยอยู่เนี่ยจะแมว
หมา
น้าก็เป็นอะไรเนี่ย
ไผ่ไอ้จะหมาไผ่ น่าสงสารนะ
ได้นะ
เนี่ยไอ้เด็กพวกนี้นี่ถ้ามันออกไปข้างนอกนี้เข้าบ้านไม่ทันก็มีโอกาส
มีปลาทูด้วยนะมีนา
โอ้ยเย็น
ปลาทูไหม
ก็ไม่ให้มันออกไปไง
ไอ้นะ
ไม่ให้ออกได้ยังไงเนาะมันก็ออกของมันทุกวัน
เออหมดแล้ว
ป้าป้ากำลังถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะกินดีๆ
แล้วกินข้าวตอนไหน
อ้าว อ้าว
ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เห็นดอกไม่เห็นหน้าเห็นตาใครทั้งนั้นกินคนเดียว
อย่าออกไปบอกว่าอย่าออกไป
มีกุ้งได้ไงวะ
เอ้าก็ข้าวหอมซื้อมาหนึ่งร้อย
แม่มันอะโดนจับตายแล้ว
ไม่ว่าแต่
นี่เด็กข้าวไข่ตัวนี้ข้าววาวาบอกโอ้ข้าวแม่เธอแม่เธอว่าจะกินพอดีไม่ได้กินกินเมื่อวานนั่งทางโน้น
ขังขังวะ มันขังไม่ได้หรอกเธอต้องปล่อยไว้
ไม่โดนคลิปหรอกคลิปป้า กาจะป้านี่แหละ
วิ่งมันจะได้วิ่งเข้าบ้านทัน
ป้ากินข้าวอร่อยมากถ่ายคลิปตรงนี้ด้วย
ไม่งั้นมันก็ออกอยู่แล้ว
วันที่
ต่างจังหวัดนี่แหละ
เดินเขาเด้อเขาแซ่บ
กลางคืนมันไม่ออกหรอกมันนอนในบ้าน
แม่
ๆ
แม่
หืม
ป้ายังไม่ได้เอารถมาคืนเลยเหรอ
ยัง เอ็งวุ่นวายอะไรกับรถแก
น้องบามากินด้วยกุ้งเนาะไม่โต
กุ้งคนละตัวพี่หอมเอาไว้ให้
แม่
ฮะ
ทอดไข่ให้หน่อย
อะไรนะ
ทอดไข่ให้หน่อย
แม่จะทอดปลาทูเค็มเค็มผัดปูมันน่ะอร่อย
ทอดไข่ก่อน
อร่อย
ทอดไข่ก่อน
ทอดไข่ก่อนนะเนี่ยแม่ทอดปลาไอ้น้ำมันทอดปลา
ช้ำนี่ได้ใจเอฟ
เอาแม่
ซีเด้อนี่เขา
แต่แม่ทอดน้ำมันทอดปลานะเอาจานมา
ต่อก่อนให้เรื่อยๆแป๊บเดียวอ่
จะอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
า
ยังไม่ดู